สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบาป
มาให้ทุกท่านดูอีกแล้วนะครับ นี่ครับ
บ่ได้เฮ็ดบาป
เป็นมีดหมอด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว เก่าๆเดิมๆนะครับ หวายก็เป็นหวายรัดเก่านะครับ
เพิ่นตายใหม่ๆเพิ่นมาหา
เป็นมีดที่อยู่ในช่วงยุคต้น
ถามเจ้าของ
อายุมากกว่าเก้าสิบปีขึ้นไปนะครับ
ไปว่าเจ้าตายแล้วฮู้แล้วเพิ่นว่าแม่สิ เพิ่นจะหาแม่
ถึงหนึ่งร้อย ปีขึ้นไป
ว่าเจ้าต้องฮู้ไปว่าเจ้าตายอ่ะฮู้แล้วเพิ่นว่า
คืออายุของมีดเล่มนี้นะครับ จะอยู่ระหว่าง เก้าสิบ กว่าๆถึง หนึ่งร้อย ต้นๆนะครับผม
เพิ่นนอนตายเนาะก็เลยถามเนาะในฝันว่าเจ้าฮู้ว่าเจ้าตายฮู้แล้ว
นี่นะครับ เป็นยุคต้นนะครับเล่มนี้ และเป็นมีดแบบพิมพ์นิยมด้วยนะครับ เป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบ
แสงเป็นโต
สวยงามครับ
แสงมาหลอกโตเรื่องเป็น
ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า
เป็น
เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ จะแอดไลน์มาคุยมาสอบถามกันก็ได้ครับ ฝักไม้ด้ามไม้เก่าๆเดิมๆนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับเล่มนี้
สองทีบ้าบุญหมู่บ้านแล้วแล้วปีเฮ็ดบุญเพิ่นหมู่บ้าน เออเบิดละ
นี่นะครับ พุทธคุณดีครับ
เขาบ่เสีย
ของมีครูบาอาจารย์นะคร
พอับ่ได้มา
บ แท้ทุกเล่มทันยุคทุกเล่มนะครับ
บ่
รับประกันเลยครับ
เป็นบ้านน้อยเป็นเมืองที่มา อืม ใช่เพิ่นเลย
นี่นะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้ สวยกำลังดีเลย เก่าทั้งเล่มนะครับ ด้ามเก่า ฝักเก่า มีดเก่านะครับ
มาแล้วบ่ได้นอนแล้ว
มีดแท้ดูง่ายนะครับ ราคาย่อมเยาครับ
นอนหลับ
ท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ โทรมาทักมาคุยมาถามกันได้นะครับ เบอร์โทรก็เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ
นี่แมว
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
นี่แมว
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ตัวไม่
สวัสดีครับ
อันแมวบักต้นนี่แมวลักกี้ ตัวตายไปแล้วตายไปแล้วตายแล้ว
อ๋อแม่ของต้นก็ยังอยู่
เออแมวบักต้นลักกี้เป็นลักกี้ แมวเลี้ยงก็บักต้น
เอาอาหารไว้นำแนวใด
ยี่อ้อยเทอาหารเม็ดมาให้นะแล้วก็ตั้งน้ำมาให้อาหารเม็ด กินอาหารเม็ดตัว ที่อยู่ให้